เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด-19 ในพื้นที่เสี่ยงสูงให้ปลอดภัยและผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน บริษัท PTT Global Chemical จำกัด มหาชน หรือ GC และบริษัท GC Marketing Solutions จำกัด หรือ GCM ร่วมกับลูกค้าและคู่ค้าผู้ประกอบการพลาสติก 84 บริษัท ส่งมอบนวัตกรรมพลาสติกและผลิตภัณฑ์พลาสติกแบบครบวงจร ให้แก่โรงพยาบาลสนามแห่งใหม่ และศูนย์พักคอย 4 แห่ง ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร สมุทรปราการ และระยอง นายปฏิภาณ สุคนธมาน ผู้จัดการใหญ่บริษัท PTT Global Chemical จำกัด มหาชน หรือ GC กล่าวว่า GC เป็นองค์กรที่มีนวัตกรรมเคมีภัณฑ์และพลาสติกครบวงจร หากนำความเชี่ยวชาญนี้มาสร้างประโยชน์ น่าจะเป็นผลดีอย่างมาก จึงได้ร่วมกับ GCM ผู้ดำเนินกิจกรรมทางการตลาดและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โพลิเมอร์ สร้างนวัตกรรมพลาสติกและผลิตภัณฑ์พลาสติก ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด-19 รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลสนาม ภายใต้โครงการ Greater Care Charity by GC and Customers โดยอุปกรณ์ที่ผลิตจากนวัตกรรมพลาสติกจะมอบให้กับโรงพยาบาลสนามและศูนย์พักคอยทั้ง 4 แห่ง ที่จังหวัดสมุทรสาคร โรงพยาบาลสนามวัดเกตุมวดีศรีวราราม 300 เตียง เปิดใช้งานวันที่ 15 สิงหาคม 2564 โรงพยาบาลสนามเทศบาลตำบลอ้อมน้อย 200 เตียง เปิดใช้งานวันที่ 20 สิงหาคม 2564 ที่จังหวัดสมุทรปราการ ศูนย์พักคอยตำบลบางบ่อ 150 เตียง เปิดใช้งานวันที่ 15 สิงหาคม 2564 และจังหวัดระยองที่โรงพยาบาลสนามหน้าสนามกีฬากลาง 350 เตียง เปิดใช้งานในวันที่ 17 สิงหาคม 2564 สำหรับอุปกรณ์ที่มอบให้ได้แก่เตียงสนามป้องกันสารคัดหลั่งซึมผ่าน สามารถฆ่าเชื้อได้ง่ายทั้งด้วยน้ำยาและผ่านความร้อน จึงนำกลับมาใช้ซ้ำได้หลายครั้ง ชุดกาวกันน้ำ PE กาว ชุด Reusable PPE กาว เป็นชุด PPE ระดับ 2 ใช้ในพื้นที่ความเสี่ยงไม่สูงมาก ช่วยป้องกันการติดเชื้อ สามารถป้องกันสารคัดหลั่งได้ ตู้ล็อกเกอร์เก็บของทำจากพลาสติกคุณภาพสูงสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลสนาม พัดลม เก้าอี้พลาสติกมีพนักพิง ตู้ลิ้นชักพลาสติกข้างเตียง ถังขยะป้องกันการติดเชื้อ ถุงขยะป้องกันการติดเชื้อ คอมพิวเตอร์ ปรินเตอร์ เครื่องวัดความดัน เครื่องวัดปริมาณออกซิเจน ปรอทวัดไข้ และอุปกรณ์เครื่องใช้อื่น ๆ ที่จำเป็น แม้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ยังน่าเป็นห่วง และมีผู้ติดเชื้อมากกว่า 20,000 คนต่อวัน หากเราช่วยเหลือกันจะทำให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ เหมือนเช่น GC GCM และคู่ค้าพันธมิตร ผู้ประกอบการพลาสติกที่ร่วมกันคิดค้นสนับสนุน และพัฒนานวัตกรรมพลาสติก เพื่อต่อยอดให้เป็นอุปกรณ์ต่างๆ ที่อำนวยความสะดวก และเป็นประโยชน์ต่อวงการแพทย์ด่านหน้าผู้กล้าหาญและเสียสละ ช่วยเหลือผู้ป่วยให้ก้าวข้ามผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน